วันนี้ครับ ประเด็นที่ผมจะนำเสนอต่อท่านในวันนี้ เป็นเรื่องสิ่งกระตุ้น ที่ทำให้คนเป็นโรคเกาต์เกิดมีอาการปวดข้อขึ้นมาทันที กรณีของคนที่เป็นโรคเกาต์ การที่จะเกิดมีอาการขึ้นมาได้อย่างเฉียบพลันนั้น มักจะมีสิ่งกระตุ้นบางอย่าง ไปกระตุ้นให้โรคของเขาแสดงอาการออกมาทันที เกี่ยวกับสิ่งกระตุ้นนั้น แต่ละคนมีไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น มีคนเป็นโรคเกาต์บางคน ดื่มแอลกอฮอล์หรือดื่มเบียร์ได้อย่างสบาย หรือกินเนื้อสเต็ก ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย ในทางตรงกันข้าม มีบางคนดื่มเบียร์ หรือกินเนื้อสเต็กเข้าไปทีไร มันก็จะเกิดมีอาการของโรคเกาต์ขึ้นมาทันที จากข้อเท็จจริงดังกล่าวนี้เอง ท่านใดที่เป็นโรคเกาต์ ท่านจำเป็นจะต้องศึกษาเรียนรู้หรือสังเกต อาหารต่างๆ ที่ท่านดื่มที่ท่านกิน มีอะไรที่สามารถกระตุ้นให้โรคของท่านเกิดมีอาการได้ นอกเหนือไปจากนั้นแล้ว ท่านจำเป็นจะต้องปฏิบัติการอย่างอื่นอีก เพื่อป้องกันไม่ให้โรคของท่านแสดงอาการออกมา ยกตัวอย่างเช่น ท่านต้องไปตรวจเช็คร่างกายของท่านกับแพทย์เป็นประจำนะครับ เหตุผลก็เพราะว่าเมื่อเวลาผ่านไป ท่านอาจจำเป็นจะต้องมีการปรับเปลี่ยนยาที่ท่านใช้ก็ได้ ประการที่สอง ท่านจะต้องมียาสำหรับรักษาอาการของโรคเกาต์ และถูกนำมาใช้เมื่อถึงคราวจำเป็น ประการที่สาม ให้ท่านรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพ เป็นต้นว่าผักและผลไม้ ธัญพืชเต็มเม็ดนมที่มีไขมันต่ำและโปรตีน ที่ได้จากพืช หลีกเลี่ยงจากสารอาหารที่ผ่านการปรุงแต่ง เป็นต้นว่าขนมปังขาว ขนมเค้ก แคนดี้หรือลูกอม ประการถัดไปท่านจำเป็นจะต้องมีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ